In the fast lanes, getting kinda lonely. Living in the fast lanes.
โอเคครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้อยู่กับผมนะครับ Bos Gamer นะฮะ วันนี้เราอยู่กันในเกม Identity 5 ของเรานั่นเอง มีคนอยากให้ผมเล่นไอ้ตัวเล็กนะครับ ตัวนี้ผมไม่ได้เล่นนานแล้วแหละ โอเคผมกดเลยนะครับ วันที่ 5 นี้ iOS ก็เปิดเกมนี้ให้ดาวน์โหลดแล้วนะครับ Android ก็รอต่อไปนะครับ ลูกเมียน้อยเนาะ เฮ้ย โอเค เดี๋ยวผมแปะภาพไว้นะครับ ปีกมันขึ้นจังเลยอ่ะ ซาร่า เดี๋ยวผมไปปั่นไฟข้างบนนะครับ โอ้โห มันมาทางนี้ ไม่ได้มาวะ โอเค ร่างนี้ผมสุ่มได้นะครับ สวยดี ตาแดงเชียว ตัวนี้ก็เล่นไม่ค่อยยากนะครับ หลบง่ายเนาะ โอ้ come on ตัวนั้นว่ะ ไอ้หมึกว่ะ ไอ้ปลาหมึกว่ะ โอ้ย สัตว์เอ้ย ผมตายได้เลย ไปแล้ว ไปแล้วนะครับ จังหวะนี้ ผมไม่อยู่แล้ว ไปแล้ว เดี๋ยวผมจู้ให้เพื่อนนะครับ ไปก่อน ไปก่อน เฮ้ย หนวดมันเต็มพื้นเลยว่ะ ผมต้องตายแน่ๆเลย โอ้โห โอ้โห เกิดไปไหมครับ ผมจะเลี่ยงแล้ว ช่วยผมด้วย ไป ผมไปปั่นไฟก่อน โอ้โห เกือบหนีไม่ได้อะเมื่อกี้ เฮ้ย เอา ติด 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 มันตีไกลอะผมลืมตอนนั้นอะ ผมว่าจะจุกตรงนั้นอะลืมว่ามันตีไกลมาก โอเค เพื่อนเราโดนตีไปแล้วนะครับ โอ้โห เกือบไปนะครับ ตัวนี้ผมว่าตอนแรกมันขีดเล็กกว่านี้นะ รู้สึกว่ามันจะใหญ่ขึ้นมากเลยแต่ละตัว โอ้ โอ้แมน โอเค อย่าให้มันได้ตีเยอะนะเพื่อน เพื่อน ฮิวให้ผมหน่อยครับ โอเค เดี๋ยวเราค่อยฮิวให้มันนะ2 อันเลยจ้า โอเคเดี๋ยวผมไปช่วยเพื่อนนะ เพื่อนแกปั่นไฟไป พระเอกมาแล้วผมจะไปแทนนะครับผมจะไปตายแทนเพื่อนนะฮะ <laughs> ตัวตายตัวแทนยังไงล่ะ โอ้โหเพื่อน จะช่วยยังไงล่ะ ขนาดนั้นน่ะ เดี๋ยว อุ้ยเพื่อนตายเลยอะ ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมรีบถอดอันนี้ดีกว่าเอาแต้มซะหน่อยนะครับตัวนี้เอาแต้มง่ายนะ หางปลาหมึกนะครับ เอาได้50แล้วหรอแต่ก่อนได้200ไม่ใช่หรอ ตัวปลาหมึกถ้ามันเฝ้ามันก็โกงนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมเอาของก่อนนะครับ โอเคได้หุ่นยนต์นะเอาหุ่นยนต์ก่อนก็ได้นะครับ งั้นผมเอาหุ่นยนต์ไว้แถวนี้แล้วกันเผื่อมันเอามาแขวนตรงนี้เนาะ ปึ๊บ ตรงนี้นะปึ๊บโอเค เดี๋ยวปั่นไฟก่อนนะครับ ผมจะได้ใช้หุ่นยนต์สะดวกสะดวกหน่อย มันจะไปตรงไหนวะ ผมดูก่อนนะครับ โอเคมันไกลจังเลยอะ <laughs> ประตูนี่ก็กว่าจะถึงนะ มันพุ่งมาผมจะทำไงล่ะ โอ้ยตกใจหมดเลย เห็นมีไฟฟ้า มันคงจะไม่ว้ามาทางนี้นะ โอเคงั้นผมเข้าเลยนะคงจะช่วยเพื่อนได้ยากมาก งั้นผมจะแอบอยู่แถวนี้แหละ โอ้โห มันช้า ผมจะทำยังไงดีวะ มันมาแล้วอะ เพื่อนมันมาแล้ว โอ้ไปดีกว่า ผมช่วยเพื่อนไม่ได้นะครับเพราะถ้าผมไปผมก็อาจจะตายได้นะครับผมก็เลยต้องปล่อยไปนะครับเรามาต่อตาที่2กันนะฮะเดี๋ยวทำไมเพื่อนเขาเล่นแบบนั้นกัน ผมต้องเอาด้วยซะแล้ว <laughs> ต้องลองดูนะครับจะเป็นยังไงตอนนี้ผมขอเล่นแม่หมอนะครับผม ตาแรกจะเป็นตัวเล็กนะฮะ ตาที่2มันจะร่วงหรือมันจะร่วงกันแน่ ไหนเอ่ย ขอปัดไฟรัวๆนะจ๊ะ ตรงนี้ไม่มีนะครับ น่าจะอยู่ตรงนู้นนะฮะโอเคเกือบเป็นปาร์ตี้แล้วไหมล่ะถ้าอีกคนเล่นก็คือปาร์ตี้เลยนะครับ <laughs> พวกเราคือ แฝดนรกใช่ไหม ตัวนั่นวะตัวล่องหนวะ แย่อยู่นะ มันกระทุก <laughs> โอเคปั่นไฟยาวๆครับ ผมรู้สึกว่าขีดมันจะยาวขึ้นนะไอตัวนี้โอเคเสร็จไปแล้วนะครับ ไปเครื่องต่อไปกันเลยจ้าโอเคมาเครื่องต่อไปแล้วนะครับ อันนี้ได้2คนน่ะ <laughs> ไม่ได้นะจ๊ะ ไปไหนแล้วเจ๊ เจ๊มันไม่ปั่นไฟอะ ไปเปิดมิติหรือเปล่า มาแล้วนะครับ ผมจะจุก ผมจะร่วงเอง ฟ้าบโอเค โอ๊ยเอาเดี๋ยว เดี๋ยว
Oh my god!
มันทะลุได้อะ ผมไปก่อนนะฮะ อะไรของมันวะ มีทะลุกำแพงด้วย ภาวนาให้ตัวนี้มันเข้าไปได้นะ เดี๋ยว สัตว์เอ้ย มันผิดพลาดทางเทคนิคนะครับเมื่อกี้ <laughs> โอเคปั่นไฟต่อนะครับมันทะลุกำแพงได้อะ ผมเปิดมิติไม่ได้นะเจ๊ โอเคเข้ามา มาฮิวให้ผมหน่อย โอเคนะครับเจ๊พยาบาลน่าจะเล่นโหดพอสมควรนะ ดูก่อนนะมันอยู่ตรงไหน โอ้รู้สึกเหมือนไฟไหม้บ้านเลย มันไม่ใช่หมอกแล้วไปแล้วนะครับ ผมไปแล้วนะครับ โอ้ย โอ้ come on โอ้แย่แล้ว ผมเข้าตรงนี้ก็ได้ มันมาแล้ว ผมเกือบแย่ โหโห มันแย่มากเลยนะครับ โอเคตรงนี้เลยแล้วกัน ปึ๊บ เพื่อน ทำยังไงดีวะ มันโคตรเล่นเป็นเลยอะฆาตกรตัวนี้ เดี๋ยวผมปั่นไฟต่อนะครับ น้อยน้อยน้อย หิวให้ฉัน เร็วๆเข้า เดี๋ยวฉันจะไปปฏิบัติการเอง <laughs> อย่าให้ผมต้องซีเรียสนะ เพื่อนอยู่ไหนกันนะ เดี๋ยวผมขอหาตัวเธอก่อนนะครับ เธออยู่ตรงนั้นนะฮะ ฟาบ แป๊บหนึ่ง มันจะรอดหรือเปล่าวะ เออ อะไรของมันวะน่ะ ไม่ แย่แล้ว ปุ๊บ ผมไปหาไม่ได้มันเฝ้าอ่ะ มันเฝ้านะครับ เดี๋ยวแป๊บนึง ผมจะไป ช่วยมันเองนะฮะ โอเคมันหลุดไปแล้วนะฮะ เพื่อนหลุดไปแล้ว เราต้องสร้างมิติให้เพื่อนก่อนนะครับตอนนี้ เอื้อเอาอีกแล้วอ่ะ ทำไมฉันจะพลาดได้ขนาดนี้ เอาเดี๋ยวนึกว่าโดนเพื่อนเนี่ยโอ้โหไปแล้วไปแล้วจ้า <laughs> วิ่งปลอเลย โอเคเดี๋ยวผมเข้าไปในนี้ก่อนนะ ฟึบ ไปแล้วครับ ไป ยานทริป Let's go Let's go man เราจะชนะไปด้วยกันนะ โอเค ผมจะเป็นคนเปิดผนึกเองนะครับ เอ็กโซเดียเอาไม่ใช่อันนั้นมันยูกิแล้ว เฮ้ย มาทางนี้จ้ะ ทางนี้เปิดแล้วนะ โอ้ ไม่นะ แบบนี้มันไม่ดีนะครับ อ้าว โอ้แมน มันมาทางนี้ Holy fucking shit เลยแบบนี้ ฟึบโอเค
Nope.
ปึ๊บไปแล้วสิจ้ารออะไรล่ะ ไป โอ๊ย ไม่นะ ไม่นะ <laughs> เดี๋ยว เฮ้ยไม่ดีนะฮะ โอ้โหเดี๋ยวเราจะตายคนเดียวใช่ไหม เฮ้ยไม่เป็นไรเพื่อน การเสียสละของผม มันดีแล้วสินะ แบบนี้เหรอ ที่เขาเรียกว่า จากไปแบบไม่มีวันกลับ ขอพากย์เสียงสักหน่อยละกัน ทุกคน ผมต้องไปแล้ว ลาก่อนนะครับ ลาก่อน ไว้เจอกันทีหลังนะ เฮ้ย ฝากทางนี้ด้วยนะครับ ผมต้องไปแล้ว <laughs> โอเคปัญญาอ่อนนะ ตายคนเดียวเลยนะครับ ลีลาไปหน่อยนะส่วน Android นะครับก็ต้องรออีกนิดนึงนะฮะ เฮ้ยผมอยากเล่นจังเลยเซิร์ฟสากลนะครับ ping จะได้ไม่มีสักทีเนาะ โอเคครับถ้าชอบคลิปผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับที่สำคัญคืออย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนแล้วนะครับบ๊ายบายจุ๊บๆ
It's getting kinda lonely. Yeah. Living in the fast lanes, getting kinda lonely.